สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ
ยังพันบีบต้องพันออกเลยเนี่ย
นะคะ มาดูอาการเจ๊ลำพูน ไลฟ์สดไม่ได้นะคะแม่ๆคลื่นบ่มีเลยเนาะค่ะลองทำดูแล้วนะคะทำไม่ได้ ก็เลยถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ดู นะคะใส่เพิ่นว่ามีเมือกพ่อก็ไป นะคะไปรับปริญญา น้องเสือน้อยมา
โอ้นี่ใช่ไหม
ไหนนะคะเพิ่นว่ามีเห็นเมือกว่าสัน
นี่เลย
โอ้ ไหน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 เอา นี่ไปดูสิพ่อ อ๋อนั่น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 เห็นอยู่นั่น อ๋อ นี่นะคะเมือกอาจจะเป็นเพราะว่า คือ ลูกเขา
กลับตัว
อาจจะกลับตัวเนาะค่ะ นะคะ ลูกกลับตัว เป็นเหมือนแม่ทองคูณตอนนั้นเลยนะคะเนาะแม่ของชายเพิ่มเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กลับตัวอยู่ระยะ
ระยะหนึ่ง
2 อาทิตย์
ครับ
มีเมือกออกนี่
กลับตัว แล้วก็ต้องสังเกตนะครับสังเกตไปเรื่อยๆต้องเฝ้าดูแล
ก็ต้องเฝ้า ถ้าเป็นอย่างนี้ออกมานี่คือว่านะคะส่งสัญญาณให้รู้แล้วเนาะค่ะ
ครับช้างที่เคย
มีลูก
ที่เคยมีลูกนะครับ
ช้างที่เคยมีลูกจะ
เวลาจะออกก็คือออกเลย
ดูยากเนาะ
ครับดูยากครับ เวลาออกก็จะออกเลย
ใช่ละใช่ในมดลูกคนไหนพอ มดลูกก็ยังไม่บวมไม่อะไร
ครับก็ยังปกตินะครับตัวนี้ปกติ อ้าว
คลื่นบ่มีเลยพ่อ เน็ตบ่มี มดลูกยังปกติดีอยู่ บีบน้ำนมก็ยังไม่ออกเลยปกติถ้าช้างจะออกจริงๆ เขาบอกว่าจะมีน้ำนมไหลก่อน เป็นจะได
ดิ้นอยู่ครับ
ดิ้นบ่พอ
ดิ้นอยู่ แต่ว่าคือต้อง ตัวนี้จะสุดมา นิดหนึ่งครับ
ตกลงมาเนาะ
ครับตัวนี้จะยุบลงไป
ท้ องจะตก
ครับ
ถ้าว่าจะถึงเวลาคลอดอีหลิว
ครับตัวนี้ก็จะเริ่มหย่อนลงนะครับ
ใหญ่แห้ง
ตัวนี้ก็จะเริ่มหย่อนลง
ไม่เมือกออกเลยเมื่อกี้พ่อเห็นบ่
เห็นแล้วครับ
ไซส์บ่
สายยันครับยัง
ส่งสัญญาณเตือน
เพราะว่าไอ้ฝั่งนี้ยังท้องยังใหญ่อยู่ คือก็ต้องหันกลับ พอหันกลับปุ๊บ
อาจจะ
ท้องมันจะทรุดลง
ลูกในท้องแบบ พลิกตัวพร้อมที่จะคลอดอะไรประมาณนี้
นะครับก็ต้องนับดูว่ากี่เดือนนะครับ ตรงนี้ได้กี่เดือนแล้วนะครับ กี่ลำ
อีหลาไปจะได้ลูก ให้คลอดง่ายออกมาแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
ครับถ้าว่าเขาจะออกมากินนะครับหญ้าเขาจะไม่กินนะครับแม่นะครับ หญ้าเขาจะไม่กิน
ขี้กระเซ็ดอึกระเซ็ดสีน้อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับเขาก็จะมีอาการซึม
หญ้าก็บ่กินหยังก็บ่กิน
มูลช้างก็จะเล็กลงนะครับ
อันนี้อึอะไรก็ยังปกติอยู่
ครับผมอันนี้มูลนะครับแม่ครับ ให้เรียกคำว่ามูลนะครับเพราะว่า ก็มูลก็ยังใหญ่ครับถ้ามูลจะเล็กลงเล็กลงนะครับ มูลก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆๆๆนะครับ
วันนี้ยังปกติอยู่
ครับผมนี่ยังปกตินะครับ แต่ถ้าว่ามูลเล็กลงเล็กลงเล็กลง นะครับแล้วก็มีสิทธิ์แล้วสิทธิ์คลอดนะครับ ครับก็ลุ้นไปอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับแม่นะครับ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะครับ
แต่พอ ส่งสัญญาณเตือนแล้วพ่อเฝ้าเลยล่ะพ่อนอนเฝ้าแน่เลยล่ะ
ครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ที่ออกลูกมาก็สบายครับมีครอกมีอะไรแล้วก็สบาย แต่ว่าจะช่วยกันก่อนที่แรกนะ
พอดีเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าคลอดออกมาก็เป็นนะคะคอกชายเพิ่มแต่ก่อน
แต่ก่อน อันนี้เป็นคอกใช้เพิ่มแต่ก่อนมันอยู่นี่แต่ก่อนอาศัยอยู่นี้นะครับ
อานาโน นาโนเฝ้าแม่ลำพูนนะลูกเด้อ
แต่เวลาคลอดจริงๆนี่เขาจะคลอดตรงไหนคลอดข้างนอกหรือคลอดข้างใน
ก็คอยดู
นะครับ
ก่อนนะคะ
แต่คลอดข้างนอกก่อนก็ดีนะครับข้างนอกคลอดเสร็จแล้วก็ค่อยมาเข้าในคอก
ยังกินอาหารปกติอยู่
นะครับอย่างนี้กินปกตินะครับแม่
ส่งสัญญาณเตือนก่อน
ครับ
คลอดง่ายๆได้อละ คลอดง่ายๆเด้อ เจล่ำ มึงน้องนาโน่ไหมพ่อเอ็กเอ็ก
นาโนนาโน นาโนเป็นไรวะ
หนูเฝ้าแม่ลำพูนนะลูกนะ
โอ้ยอยาก ให้พ่อไปจับ อยากให้พ่อจับ
พ่อแม่ลำพูนเด้อ
มา
เอ๊ะเอ็กเอ็ก
โอ้มานี่มาโอ้ พ่อมาดูแม่ลำพูน พ่อมาดูแม่ลำพูนไอ้เย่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  พ่อมาดูแม่ลำพูนเฮ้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  เอ็กเอ็กเลย โอ้ยไปมา
ดีใจ
ว่าไม่มาดูลูกหลานเลย พ่อก็มาดูลูกหลาอยู่
พ่อไปไหนมาเพื่อนสิถาม
พ่อก็ไปมนูเลยวันนี้ พ่อก็ไปมนูเลยเยอะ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 
เอ๊ะ
เยอะ
กินอาหารไม่เหลือเลยนะคะเจลำ กินดีมาก กินเยอะๆนะลูกเด้อ สิได้มีแห้งเบง ถ้าสมมุติว่าจะคลอดจริงๆนี่ นมเขาจะซี่เลยเด้อเนาะพ่อเนาะ
ครับนมก็จะตึงครับแข็งนะครับแล้วก็มีน้ำนมออก
เมื่อกี้บีบอกก็ยังหมดเท่าใดมีน้ำนม
บีบแล้วครับบีบลองบีบดูแล้ว ยังไม่มีครับผม
เอ๊ะ ดีใจดีใจ
เฮ้ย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  นาโนไปเที่ยวไหนวันนี้
น้องนาโนอยากให้พ่อมาจับหนูหน่อยพ่อจับหนูหน่อย หนูเหนื่อยไหมลูกขี่รถ ขี่รถเหนื่อยไหม
นะนาโนถ่ายรูปแล้วยกขาอะไรยกขาอย่างงี้วะ ยกขาที่ยกขาที่ทำไม ยกขา ยกขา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 สูง ยกสูงสูง ยกขาสูง เอาหัวก็สูงสูงหัวก็สูง สูงยกขายกขาเห็นยกจานนี้ถ่ายรูปนี่แหละ ท่าเลย
หนูเก่ง
ยกขานี้ได้ปะ ยกขานี้ได้ปะยกขา ยกขึ้นไปสูงยกสูงเนี่ยสูงสูงสูง ยกสูงสูง
คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เก่ง
นะคะขอบคุณทุกท่านที่เขามาเป็นกำลังใจที่เขามารับชม นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวน้องเพิ่มพูนด้วยค่ะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ